ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ทุกคนน่าจะเห็นกิจกรรมแล้วใช่ไหมครับ ก็ ในกิจกรรมในวันนี้นะครับ มันก็มาในเมื่อวันที่2นะครับของ เดือนนี้นะครับแล้วก็จะหมดเขตวันที่ 17 เดือน 10 นะครับ เป็นกิจกรรมล่าฝันกับเหล่าไอดอลนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ มีเหล่าไอดอลนะครับทั้งหมด 4 เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยีน่านะครับไหนมียีน่ามีลิเลียนานะครับเดลชานซิเนสเทรียแล้วก็ไดรัก อารัมนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นการเลือก ฮีโร่นะครับการตาอัญเชิญฮีโร่ wave นะครับ ซึ่งน่าจะไม่ใช่ skin นะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มันจะมีแบบช่วงที่1นะครับ นี่คือช่วงที่1นะที่ให้เราเลือกนะครับรับในส่วนของฮีโร่นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังแอบหวังอยู่นะครับว่าในช่วงที่2เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถเลือก ฮีโร่นะครับหมายถึงว่ามีกิจกรรมให้เลือกรับฮีโร่ไอดอลฟรีนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเติมก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปนะครับ แต่ก็แอบหวังเล็กๆนิดนึงนะครับ ว่าไอช่วงที่2เนี่ยน่าจะไม่ใช่แบบให้เลือกฮีโร่แล้วน่าจะเป็นแบบเลือก skin อะไรอย่างนี้ ของแบบไอดอลอะไรอย่างนี้นะครับ ก็หวังไว้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ มาแจ้งแค่นี้แหละครับ แล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆมีความคิดยังไงนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนาะว่ากิจกรรมที่1เนี่ยช่วงแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบ เลือกฮีโร่ส่วนช่วงที่2เนี่ยจะเป็นแบบรับ skin ไอดอลหรือเปล่ายังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไปละ บ๊ายบายครับ